สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าแล้วนะครับฮัทก็จะตื่นขึ้นมาทำกับข้าวนั่นเองครับผม แต่ว่ากับข้าวในวันนี้นะครับฮัทจะกินเป็นเวย์โปรตีนปั่นกับข้าวโอ๊ตนั่นเองครับผม นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยดูดซึมโปรตีนได้ค่อนข้างไว แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยที่เป็น GI ต่ำ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายณตอนเช้านั่นเองครับผม ซึ่งเวลาปกติที่ผมออกวันธรรมดาเนาะ ผมจะไม่ได้ออกเวลานี้ ผมจะออกเป็นช่วงบ่าย แต่ก่อนออกกำลังกายเนี่ยอาหารที่ผมกินเป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นเวย์โปรตีน isolate นะครับผสมกับข้าวโอ๊ตเหมือนกันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโยกการออกกำลังกายเนี่ยมาเป็นช่วงเช้า ผมก็จะเอาอาหารก่อนออกกำลังกายของผมเนี่ยในวันปกติก็มากินในช่วงเช้าแทนนั่นเองครับผม ผมจะ strict ตรงนี้นะหลายๆคนเนี่ยสามารถเอา trick นี้ไปใช้ได้เลยนะครับผม อร่อย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากสั่งเวย์โปรตีน Pump Up นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับมีทั้งรสดาร์กช็อกโกแลตวานิลาอัลมอนด์นะครับผมแล้วก็มันม่วงนั่นเองครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ลองแล้ว วันนี้ฮัทจะพาทุกคนไปดูว่าในวันหยุดนี้ฮัททำอะไรบ้าง เดี๋ยวฮัทจะพาไปดูครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7:15 นาทีนะครับฮัทก็มาอยู่ที่ FIT DESIGN PRIME นั่นเองครับผมก็ตอนนี้นะครับฮัทก็จะกินกาแฟก่อนแก้วหนึ่งนะครับก็จะเป็นกาแฟเย็นนะครับเป็นกาแฟดำไม่มีน้ำตาลนะครับไม่ผสมอะไรเลยนะฮะกินเพียวๆอย่างนี้ ซึ่งฮัทก็จะกินคู่กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม CAPS ROCS นั่นเองครับผมช่วยในการ burn ไขมันออกไปในขณะเวลาที่เราออกกำลังกายนั่นเองครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่ผมไปกิน cheat meal cheat day เนี่ยผมจะพกตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้มีสรรพคุณในการช่วยในการบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะครับผมไม่ให้แบบเข้ามายุ่งกับในร่างกายของเราอันนี้อธิบายแบบง่ายๆนะครับวิธีกินนะครับฮัทก็จะกินอยู่ 2 เม็ดก่อนออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราจะพัก 30 นาทีนะครับกินกาแฟให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวฮัทจะไปออกกำลังกายในวันนี้กันนะครับผมวันนี้เราจะเล่นเป็น Back Day นั่นเองครับเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ฮัทก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ออกไป 2 ชั่วโมง 12 นาทีนะครับ ก็ใช้ไป 1,027 กิโลแคลอรี่ หลังจากออกกำลังกายเสร็จเนี่ยผมก็ทานเป็นเวย์โปรตีนนะครับของ Pump Up นะครับเป็นรสมันม่วง เราจะกินคู่กับเขาเรียกว่า maltodextrin maltodextrin เนี่ยอันในนี้ไม่ใช่เวย์นะ จริงๆแล้วมันคือรสวานิลาอัลมอนด์แต่ว่าผมเอามาใส่ maltodextrin นะครับเป็นแป้งนะฮะจริงๆมันคือน้ำตาลครับน้ำตาลจัดอยู่ในหมวดของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็นแป้งที่ค่อนข้างดูดซึมได้ค่อนข้างเร็ว มันก็เหมาะกับการที่เอามากินหลังออกกำลังกายทันทีนะครับมันจะมีกลูโคสกับ maltodextrin ที่สามารถกินได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ากินกลูโคสอะแล้วมันแสบคอไปนิดนึงมันลื่นไปนิดนึง maltodextrin มันจะหนืดๆหน่อยนี่นะครับ1สกู๊ป แต่หลังออกกำลังกายผมจะใส่2สกู๊ปนะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็จะ นำไปปั่น นะฮะ ไอ้ maltodextrin เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปั่นนะครับเขย่าเนี่ยมันเขาเรียกว่าไม่ค่อยละลาย ซึ่งเวลาที่เอา maltodextrin ไปเนี่ยไปผสมกับเวย์ครับมันจะหนืดมากซึ่งผมเคยแบบไม่ได้ปั่นอ่ะแล้วเขย่าอ่ะมันจะเป็นก้อนซึ่งผมไม่ชอบ feeling เลยอย่างนี้อร่อยกว่านะฮะ ทานหลังออกกำลังกายทันทีครับ Perfect เดี๋ยวหลังจากออกกำลังกายเสร็จเนี่ยนะครับผมจะพาคุณแฟนนะครับมา train ที่ FIT DESIGN PRIME นะครับกับเทรนเนอร์พี่สบายนะครับแฟนของผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมื่อก่อนออกกำลังกายหนักมากนะครับแล้วพอไปทำงานที่ออฟฟิศอ่ะพอนั่งนานๆอะไรเงี้ยแล้วเขาเกิดเขาเรียกว่า piriformis ครับแล้วก็เป็นเขาเรียกกระดูกสันหลังคดซึ่งไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วก็ชอบนั่งไขว่ห้างสุดท้ายเนี่ยเจ็บนะครับแล้วก็ไปกายภาพมาแบบหลายที่เลยแล้วก็ไปเจอที่หนึ่งนะครับแล้วค่อนข้างดีมากนะครับไว้ค่อยแนะนำแล้วกันวันนี้ก็จะเป็น session แรกของคุณแฟนผมที่ผมจะพามาออกกำลังกายกับพี่สบายนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าเทรนเนอร์พี่สบายที่ FIT DESIGN PRIME เนี่ยเขา train ยังไงนะครับผมบอกได้เลยว่าที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้แหละครับก็ แฟนผมเนี่ยก็จะโดนพี่สบาย train อย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนนะครับผมก็คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าคุณแป้งเนี่ยนะครับคือออกกำลังกายมาตั้งนานแล้วการออกกำลังกายเนี่ยทำท่าเหมือนแต่ไม่ได้ทำท่าถูกนะครับบอกเลยว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำท่าเหมือนนะแต่ว่าต้องทำท่าให้ถูกด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามา train กับพี่สบายอย่างนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามา train ได้ที่ FIT DESIGN PRIME เหมือนกันนะครับผมโอเคก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเข้าคลินิกนะครับเพื่อดูแลผิวพรรณหน้าเนี่ยให้แบบผ่องใสไปดูกันเลยครับ
ว่ามีอุดตันก่อนอันนี้ไม่เป็นนะ
วันนี้นะฮะก็มาปรึกษาคุณหมอเกตนะครับผมอันนี้เป็นเขาเรียกว่าคนที่ดูแลผิวหน้าฮัทเป็นประจำนะครับผมที่ทำให้หน้าเริ่มใสขนาดนี้นะครับเพราะว่าคุณหมอเลยนะครับถ้าใครอยากสนใจที่จะทำเนี่ยก็มาที่ Derma Glow Clinic ได้เลยนะครับผม โหเยอะจริง ไม่น่าเชื่อดูแบบหน้าแบบไม่มีอะไรเลยนะนี่ทุกคน
จะช่วยหลักๆที่เห็นชัดๆเลยเรื่องของรูขุมขน
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจะพาทุกคนไปตัดผมที่ร้านประจำของผมนะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตัดร้านไหนกันครับไปกันเลยครับ วันนี้อยากได้ทรงแบบว่า เอาเหมือนเดิมครับแบบแค่เก็บพร้อมใช้งานได้ครับเอาแบบเกาหลีเกาหลีเลยครับ
ได้เลยครับ อันนี้ก็จะช่วยลดอุณหภูมิช่วงนี้ครับจะมีอากาศเราควรจะต้องเก็บ
หลังจากที่ตัดผมเสร็จนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ เกือบบ่ายโมงแล้วก็จะเป็นข้าวมื้อที่3ของฮัทนะนี่เห็นไหมข้าวเนี้ยก็จะประมาณ300กรัมนะครับอันนี้ผมต้องเตรียมมาเลยนะแล้วก็ไก่เนี่ยอยู่ข้างล่างไก่อีกประมาณ200กรัมแบบ ดิบนะครับถ้าทำสุกๆแล้วก็ประมาณ150กรัมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะกินข้าวไปด้วยนะครับผมแล้วก็นั่งรถเล่นไปด้วยนะเพราะหลังจากนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปโชว์รูมของเทคโนยิมนั่นเองครับผม ว้าว ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมของเทคโนโลยีนะครับที่เอกมัยนะฮะนะครับวันนี้เราก็อยู่กับทีมงานของเทคโนโลยีนะครับที่ให้ความรู้กับทุกคนนะว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ เครื่อง Technogym Checkup นะคะ เป็นเครื่องที่เอาไว้วัดข้อมูลต่างๆของร่างกายของเราได้อย่างละเอียดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก ไขมัน กล้ามเนื้อ รวมถึง Mobility ความยืดหยุ่นของร่างกาย balance แล้วก็ Strength สามารถก็วัดได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ cardio ด้วยก็คือสามารถทำให้เรารู้ว่าเรามี 1RM อยู่ที่เท่าไหร่สำหรับถ้าเล่น chest press อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ใช่ แล้วก็สามารถ หาค่า VO2 max ให้เราได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลย ยังวัด cognitive skill ของเราได้ด้วยว่าเรามีไหวพริบทางสมอง รวดเร็วขนาดไหน brain speed เรายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ความมหัศจรรย์คืออันนี้
ตรงนี้ก็คือจะปรากฏเป็นตัวข้อมูลของทางคุณอาชิวนะครับที่เคยทำไว้
ครับ
ทีนี้แต่ว่าวันนี้เราจะเริ่ม new test แล้วก็กด test ตรงด้านบนนี้เลย
ครับ
ครับจากนั้นกด start ถือไว้นิ่งๆนะครับ
ต้อง กางแขนไหมครับ
ทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเริ่มทำการประมวลผลร่างกายของคุณฮัชชิวครับผม ตัวนี้คือจะเป็นตัวค่าปัจจุบันที่วัดใหม่ในวันนี้ครับผม
ครับ
น้ำหนักนี้ก็คือจะอยู่ที่ 81 กิโลครับแล้วก็จะมีตัว
ครับ
Fat Free Mass ตัวนี้จะมีค่าต่างๆ บอกไว้แบบละเอียดมากๆเลย
อ๋อ
มีหลายหัวข้อด้วยกันครับเนี่ยครับผมก็จะเก็บ
อ่า
record เอาไว้ครับว่าในช่วง 3 ครั้งที่คุณอาชิวเคยมาวัด แต่ละครั้งเนี่ยมีน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง ทางเครื่องก็จะเก็บ
อ๋อ
record เอาไว้หมดเลย Mobility เนี่ยก็คือจะเป็น part ของการวัดความยืดหยุ่นของร่างกายครับ ก็คือจะมี test ทั้งหมด 4 รายการด้วยกันครับ ตรงนี้ที่หน้าจออะครับ
ผมต้อง
ก็คือจะบอกด้วยว่าเรากำลังจะ test ท่าไหน แล้วก็ต้องทำ movement แบบไหนในการ test ค่านั้นๆครับ แล้วก็ยกแขนขึ้นครับ วาดแขนจากด้านหน้าขึ้นไปครับผม ไปให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็วาดลงมาได้เลย โอเค แล้วก็ขวาครับ โอ้ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า เท้าซ้ายข้างหลังไม่ยก ตรงนี้ตัวเครื่องก็จะ calculate mobility age ของคุณอาชิออกมา โอเค เมื่อกี้จะอยู่ที่ 32 ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมเทคโนโลยีมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเครื่องนี้มันมีแล้วนะครับบนโลกนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องยี่ห้อเดิมๆที่เรารู้จักกันเนอะแค่ว่าไขมันออกมาแล้วก็ดูค่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเครื่องนี้เนี่ยก็มาลองได้ที่เทคโนโลยีนะครับผมสาขาเอกมัยเนาะแต่ว่าทางนี้ก็ต้องนัดเข้ามาก่อนนะไม่ใช่แบบดูอยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้ามาเช็คไม่ได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักเกือบ3โมงแล้วนะก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปช้อปปิ้งกันนะครับผมที่ร้าน Alo อีกแล้วนะครับผมเป็นร้านประจำของผมเลยก็เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งกันฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Alo นะครับคนเยอะมากครับทุกคนอันนี้นะเป็นเขาเรียกว่าคอลเลคชันใหม่นะครับอันนี้เป็นสีแบบสีออกน้ำตาลนิดๆนะฮะสวยมากสวยมากอันนี้เป็นแบบกางเกงบาสนะครับอันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็
ตัวหนึ่งเป็นกางเกงเป็นแบบเป็น
นี่
matching กันกับคอลเลกชันกับตัวเสื้อตัวนี้
ก็เดี๋ยวไปลองชุดกับพวกเรากันดีกว่านะฮะ
ป่าย
โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้มาทั้งหมดนะครับ2ถุงนะฮะก็เดี๋ยวภารกิจต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันผมจะมาแชร์ทุกคนว่าผมกินอะไรในวันพักบ้างนะครับผม โอเคเจอกัน อันนี้นะครับฮัทก็จะกินเป็นข้าวต้มแห้งนะครับ อันนี้เป็นข้าวต้มแห้งเนื้อนะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้กระเทียมเจียวผมแยกออกมานะครับ น้ำจิ้มผมแยกออกมาหมดเลยนะครับ น้ำซุปก็แยกนะฮะ แล้วก็มีนี่พิเศษหมูอีกอันหนึ่งนะครับ ใส่กระเทียมเจียวนิดนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายของผมแล้วนะ มื้อสุดท้ายของผมเนี่ยก็จะกินเป็น ข้าวไข่ดาวนะครับผม แล้วก็ราดซอสมะขามนั่นเองครับ ช่วงนี้bulking อยู่นะฮะ เพิ่มกล้ามเนื้ออยู่ เพิ่มน้ำหนักอยู่ ซึ่งสามารถกินได้นะครับ นี่อร่อย การออกกำลังกายต้อง enjoy ครับ อย่าเครียดมากนะครับ สามารถปรุงแต่งได้นะครับผมพลิกแพลงได้นะฮะไม่ต้องแบบ strict มากจนเกินไป บางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มออกกำลังกายเงี้ยโหกินเขาเรียกว่าแบบข้าวอกไก่ เมื่อก่อนหนักกว่าอีกมีบรอกโคลีด้วยโอ้โหกินเหม็นมากนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเลิกกินไปแล้วนะครับพอเวลาที่เราออกกำลังกายมานานๆเนี่ยหลาย ๆ ปีนะครับ เราจะรู้ว่าอะไรที่มันเหมาะกับเรา แล้วก็อะไรที่มันหย่อนได้นะครับผมก็หย่อนบางทีอ่ะการกิน clean แบบ 100%เนี่ยมันไม่ได้ดีเสมอไป เราลองใช้ชีวิตแบบ clean สัก 80%ตามใจตัวเองสัก 20%ผมว่ามัน work นะ ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองในแต่ละวันอย่างเงี้ยเออวันนี้อยากจะกินโดนัทนะครับเราก็เล่นหนักหน่อยแค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะกินของที่อร่อยเนี่ยหลังออกกำลังกายนะครับผมเพราะว่าของที่อร่อยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะนะครับเพราะผมชอบกินแป้งเนาะเราเนี่ยกินแป้งหลังออกกำลังกายได้นะครับ จะเป็นแป้งที่ดูดซึมเร็วก็ยิ่งดีเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบโดนัทอย่างเงี้ยแต่โดนัทข้อเสียคือมันก็บางทีมันผ่านวิธีการทอดนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอย่ากินเยอะแล้วกันเนาะหรือเป็นซาลาเปา หรือจะเป็นแบบพิซซ่าอย่างเงี้ยผมจะกินอะไรพวกนี้เลยนะครับผมอาทิตย์หนึ่ง7วันผมจะกินแค่ 5 วันเองนะฮะวันนี้ก็สนุกมากครับ แล้วก็เหนื่อยมากจริงๆ ตอนแรกจริงๆ แล้วจากที่กินThongSmith เสร็จแล้วกลับมาเนี่ยผมหลับนะผมแบบหมดแรงจริงๆ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ทำกับข้าวกินอีกมื้อหนึ่งก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์ของผมนะครับไลฟ์สไตล์ก็จะประมาณนี้นะครับ สนุกไหมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วพรุ่งนี้วันจันทร์ก็เริ่มทำงานกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ต้องอร่อยแน่ๆ